การเช็ดสะดือมันไม่มีผลทำให้สะดือจุ่นค่ะ เด็กส่วนใหญ่บางคนพอร้องมากๆมันเป็นลักษณะผิวหนังทางหน้าท้องเด็กพอ 9 เดือนถึง 1 ปีอะค่ะ มันก็จะหายไปเองไออาการสะดือปูดๆที่เวลาร้องอะค่ะ สะดือของทารกนะคะ จะหลุดช่วงระยะเวลา 7-14 วันหรือ 1-2 สัปดาห์แรกหลังคลอดค่ะ สะดือก็จะหลุดค่ะ จะกังวลก็ต่อเมื่อ 1 มันหลุดนานจนเกินไปอะค่ะ ถึง 3 สัปดาห์แล้วสะดือยังไม่หลุด จำเป็นจะต้องพาน้องกลับมาหาคุณหมอ เราเช็ดสะดือถูกต้องไหม ทำความสะอาดดีหรือยัง ทำไมสะดือถึงยังไม่หลุด เราสังเกตยังไงนะคะว่าสะดือเกิดการอักเสบหรือติดเชื้อนะคะ สังเกตผิวรอบๆบริเวณสะดือค่ะ ถ้าเกิดการอักเสบหรือติดเชื้อเนี่ยผิวบริเวณรอบๆสะดือเนี่ยมันจะแดงผิดปกตินะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นพวกสารคัดหลั่ง อาจจะเป็นน้ำเหลืองหรือน้ำหนองไหลออกมาค่ะ ปกติเราจะแนะนำให้ทำความสะอาดเนี่ยหลังจากการอาบน้ำแล้วทุกครั้งนะคะ ง่ายๆก็คือใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดโคนสะดือให้แห้งทุกครั้งหลังอาบน้ำค่ะ เปอร์เซ็นต์ที่กำหนดของแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนใหญ่แอลกอฮอล์ทางการแพทย์ที่เราเลือกใช้ก็แค่ 70% แอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าเราไม่หมั่นทำความสะอาดนะคะ ถือว่าถ้าเราไม่เช็ดเลย ผลที่จะตามมาก็คือ 1 เกิดการอักเสบติดเชื้อแน่ๆนะคะ แล้วก็ตัวสะดือมันก็จะไม่หลุดนะคะ มันก็จะเน่า มันก็จะเหม็นได้ค่ะ อุปกรณ์ในการใช้ทำความสะอาดสะดือนะคะ 1 เราก็ใช้สำลีสะอาด แล้วก็ 70% แอลกอฮอล์ที่เป็นน้ำสีฟ้านะคะ เช็ดง่ายๆก็คือใช้สำลีสะอาดอะค่ะ ชุบน้ำ 70% แอลกอฮอล์ของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็เช็ดเน้นบริเวณรอบโคนสะดือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะจับสายสะดือที่มันแห้งๆอะค่ะ จับขึ้นมานิดนึง เช็ดตรงโคนๆให้รอบๆค่ะ เวลาหลังจากเช็ดแล้วอะค่ะ เราก็จะได้เป็นคราบสารคัดหลั่งที่มันแห้งติดสะดือขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นภาวะปกติ หลังจากการเช็ดสะดือเราก็จะเจอได้นะคะ เทคนิคในการเช็ดสะดือนะคะ 1 เช็ดทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะ วิธีการเช็ดก็คือเช็ดวนเป็นวงกลมบริเวณโคนสะดือค่ะ อาจจะมีเลือดออกได้ซิบๆเป็นปกติ หรือว่าหลังจากที่สะดือหลุดแล้วจำเป็นที่จะต้องเช็ดต่อไปเพื่อที่จะให้แผลแห้งให้สะเก็ดเก่าๆอะค่ะ มันหลุดออกมาด้วย การเช็ดสะดือมันไม่มีผลทำให้สะดือจุ่นค่ะ เด็กส่วนใหญ่บางคนพอร้องมากๆมันเกิดจากลักษณะผิวหนังทางหน้าท้องเด็กอะค่ะ บางคนพอร้องมากๆสะดือมันก็จะโป่งขึ้นมา แต่ถ้าโป่งมากผิดปกติก็อาจจะต้องพาน้องกลับมาหาคุณหมอว่ามันโป่งจากอะไร ที่มันโป่งเนี่ยมันเกิดจากภาวะไส้เลื่อนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่อะพอ9เดือนถึง1ปีอะค่ะมันก็จะหายไปเองไออาการสะดือปูดๆที่เวลาร้องอะค่ะคำแนะนำในการเช็ดสะดือนะคะอย่ากังวลเวลาลูกร้องตอนที่เราเช็ดสะดือนะคะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยพอโดนแอลกอฮอล์ที่ผิวแล้วอะค่ะเขาก็จะตกใจแล้วก็ส่งเสียงร้องแล้วก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยเช็ดสะดือแล้วเช็ดไม่สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาลูกร้องเวลาที่เช็ดสะดือค่ะอย่าตกใจตั้งสติตัวเองแล้วก็เช็ดสะดือลูกให้สะอาดค่ะ